มา
มับ
อู้ ปึ๊บนี่เหงื่อแตกจากๆเลย มันแสบคัก
ครับนั่น
ปุ่น
สู
โอ้
งาม
งามๆเลยเด้ นั่นน่ะ ยางเหลืองยางงามจ้ะ
เนี่ย
บ่โดด
เอาเงียบ
ตัวใหญ่ว่าแต่ตัวน้อย
เขาถาข่อยอยู่นะ เออ
จุยจุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเคลียร์เฟื่องครับกับซานิบาโรเดอร์ขายสามพะลุยลุยถุงไม้นะคะวันนี้กลับมาหากบหมอกคือเก่านะคะช่วงนี้จะเป็นกบหมอกเฟื่องแล้วค่ะกบหมอกเฟื่องนอนตุ่มเนาะจ้าบ่ท่านนี่เขาง่ายเถอะเนาะเพราะว่าน้ำในไหหน้ากะยังหลายอยู่ค่ะแล้วก็เขาบ่ท่านได้เกี่ยวออกเหมือนอยู่เนาะจ้ะตอนนี้เขากะมาลุ้นน้ำกันค่ะวันนี้ซานิสิมานมาแล้วค่ะ
เนี่ย เป็นยังไงเนาะ
<laughs> มากับพี่สาวกับแม่คือเก่าเด้อค่ะทีมงาน
กบสิ
<laughs> พี่จิ้มไปอีกทางหนึ่งนะ วันนี้ไปคนละทางค่ะพี่น้อง
แยกทาง
เดี๋ยวก็จะไปพอกันคือเก่านั่นแหละเพิ่นออกมาก่อน
แม่น <laughs>
ไป ไปน้ำกัน อ๋อบาดเจอ
มาแล้ว
ตัวแรกแห่งไม้ของซานี่อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นแม่ ว่าแต่ตัวน้อย
บาดบ่หน่อยได้พี่จิ
โอ้บักใหญ่เลย
ม บักใหญ่เลยเอ็ดเปียดอยู่
เอ้ยขังหยางตัวเนาะเปิดคักเปิดเนี่ย
บ่โดด
เอาเงียบ
ตัวใหญ่ว่าแต่ตัวน้อย
เขาถาข่อยอยู่นะ เออ
จุยจุย
โอ้ย เอาวะ เอาวะ
โอ้ โอ้
มันบ่ไปใจดอก
โอ้ย
ได้บ่ล่ะ
เด็กกระโดดนะคะอยู่
ว่าแต่บ่ได้
โอ้ยง่ายขนาดกบไง
ที่บ้านนะ
เกียบบ่ได้
ต้องใช้ต้นนั่นแหละ นี่ค่ะ
ว่าแต่กบหน่อย
ตัวแรกของซานิเด้อจากไฮแลนด์คูบเลยหันบาทเจ้เออ เนาะ
ว่าแต่กบหน่อย
โอ้ยตัวแรกก็ได้ออกกำลังกายเลยค่ะพี่น้อง นี่เนาะ
<laughs> ถ่ายนำก็บ่ทัน เห็นแต่ดากคน
ไปไวค่ะ เยียบบ่ได้ บางนึงจากไหนล่ะลุยลุดมือบ่ หรือกูบ่ทัน เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก
ขอบ่แข็งหั้นแหล้ว
เออ แห้ง ครบแห้งค่ะ เอาไปลุ้นน้ำกันไหม <laughs> ตัวที่สองค่ะพี่น้องมา
นะ
คราวนี้เห็นแล้ว อยู่ในห้อยควาย
ลอย
กบอยู่ในรอยควายนี่มารถนี่ นี่สีเป่ากันค่ะ
แต่ที่ว่างนี่บ่
เด็ก
โอ
วันน่ะ
้
เฮ้ย วันนี้เป็นไหนแล้ว
อ่างลาง
ตาบ่มึนนี่
บ่เหมือนจังไดแมบๆอยู่
เด็ นี่ ตัวที่สองของเฮาเด้อค่ะพี่น้องนะ งามเลยโอ้ยหมานะมันนี่
บ่แม่นสิมีอีกอยู่บ่ แต่เขามีเป็นคู่เด้ อยู่นำห้อยเนี่ยวะ
เอาสองตัว ลงสนามมาหัว10 นาทีเนาะ
คักอีหลีเด้อมื้อนี้ เตรียมพร้อมอย่างแรงเลย
มันสองตัวแล้วค่ะ ยัง
มัดแน่นนะ มาแต่
อย่างไม่รู้
สองทบก็พอแล้ว
อู้แต่ว่าตัวแรกไงแท้เนาะ
อุ้ยดูดเลย
ตัวแรกของสนิท
หัวเขียวๆ
แล่นำเกือบบ่ทัน
ให้เคลียร์นี่บ้างนี่ นี่วางนี่แหละหันเปิด
กบนะ โอ้คืออยู่โขกแท้อยู่ไกลน้ำแท้
โอ้ยหนักเห็นเนาะเห็นเนาะ
โอ้โหนี่
เห็นเนาะ มับ
ยุบ อยู่ไกลๆน้ำเลยค่ะ ตัวที่สามของเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
เงี้ย
มีหมู่บ่ มีบ่ กำจนแอวสิหัก
<laughs> ไม่ที่ได้ใส่ถุงหรอ ฮะ
ตอนนี้เปิดจ้าเอเลยค่ะเห็น
แม่นบ่
นี่แหละอยู่แถวนี้แหละ โอ้นี่บ่
ยุงยุงยุงไม่เห็นอ่ะ แต่ดัก
กบหน่อยค่ะ
กบหมอบ
กบวัยรุ่น
มาใหม่ด้วยเนี่ยเนาะ
มาอยู่ใหม่
มาอยู่ใหม่
เพื่อนคนบ่หลายเนาะหม่องนี้เนาะ
ว่าท่านน่ะเป็นนางท่านน่ะ
บ่มีห้อยเพิ่นมาสนอยู่ใหม่ เอ้าตัวที่สี่จ้าของมื้อนี้ <laughs> ว้าวโดดเก่งเลย
น้อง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  มา เนี่ย
มา
ตื่นเต้นเลยแม่นบ่
เห็นแต่หัว แต่หัวไปแล้ว นะ ว่าหนาเลย
ขุบกบ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
เหี้ยแตกขี้แตกเนาะ <laughs> เสียง
เสียงอึบหมดเลยเหรอแต่คนอึบคือกบอึบเลย ตัวที่ห้าแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
บ่ได้อย่างมันเนาะ
เสือก เสือกกระขาด
เสือกหยังขาด
เสือกอะไรนะ หาแล้วค่ะ
ขาดก็มัดเสือกนั่นแหละ
ยีบนี่ค่ะ เคลียร์จนว่าก็ยังบ่โดดเนาะ
ลูกปานนั้นก็ยังบ่ทิ้งอยู่
นอนหลับ
เหี้ยแตกพร้อม
แตกจักๆอุ้ยตัวที่หกเด้อจ้ะลงไม้นี่เนาะเด็ดเนาะ ไม้นี่ได้สามตัวลวดเลยค่ะ โอ้ยพี่เร็วๆ โอ้ย นี่แม่
เยียบ
เอ้ย
น้องใส่ล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะ
คู่เขา
มึงบ่เห็น
เอ๊ะ นี่ครูเขาค่ะ ไอ้ครูหนึ่งด้วย แค่ว่าเคลียร์ไปหัวเขียว
นั่นแหละเคลียร์วังหนึ่งเคลียร์จน
ยังเคลียร์แล้วเคลียร์อีกเท่าไรหลังเจ็ดวะ
5 5 6 7
เจ็ดแล้ว
นี่
เออ
โอ้แต่ตาสิอยู่พอหน่อย
หน่อยแต่กะพอบ่อยๆกะ
จิ้วเจียว
เคเนาะ
จิ้วเจียวจิ้วเจียว ใส่บ่ละบ่
เจ็ดอ่ะพอแล้ว พออีกแล้ว
ใส่
พบหมอบ
ละมือบ่ได้อันบ่ สิส่งสิตัวใหญ่ เบิ่งสั่นๆ
กำลังงามๆค่ะ นี่จะได้กับบ่ติ่งมา ตัวที่เท่าไหร่ฮะ
โอ้ยแตกแล้ว
แปด เดี๋ยว ตัวที่แปดแล้วเด้อจ้ะของมือนี้ละ เอ้าใส่ออมใหญ่ๆแล้วล่ะ
กบหมอบกบหมอบ
กบหมอบกบนอนฟางค่ะ โอ้โดดดองดอง แปดตัวจ้า นี่เอ้าถือประมาณแล้วเนาะมาลดเนาะ ใจเย็นใจเย็นนอนนอน
ป้า
ปลา
เอาไปงมปลามาเลยสิ
มองเอากบนี่
นะว่ามองน้ำจะเจาะนะ
เกี่ยเฟื่องไปมันเห็นมันโตมันเลย
คือดินดินบ่แม่
ว่าดินดอก
ทึกปลาทึกกบแกงเส้นน้อยสม
เงาหลุดดู
กบไปแปดตัว ปลาหน่อยอีกสาม ใส่กำลังข้อแกงหน่อไม้สมเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ว่าแต่ถือว่าหมานะเนาะมึงเนาะ ขี่รถอ้อมถีบอยู่
บ่เกี่ยเฟื่อง
มา
ใส่มาคือแท้ ใส่
นี่อยู่แต่นี้ละ
อยู่ใส่นี่
ใช่ละ
ไหน
ฮะ ป้าพี่ ไก่กบพี่น้องเนี่ย สนิทก็ได้แค่ไก่กบ ปึ๊บนี่เหงื่อแตกจากๆเลยตัวที่เก่าของเฮาเด้อจ้ะ เคียกบไก่ไก่กบ โอ้ย เก่านะคะ โอ้ เรียวคักแฉะ ท้องจนแบบ
จวดเลย ตัวหนึ่งอยู่ปากเล่นตัดลงแน่
นะ ตัวนี้ นักอ่อนตุน เกือบพ่อลูก
เกือบแล้วมันบ่
เกือบพ่อค้าเกือบกับสิหอดอยู่ <laughs> ไป เฮียตรงนี้แหละมึง น้ำเพิ่งจะสิเอาเจ้าไอ้แจ๊ะนะคะสถานที่กบอยู่
อ้าว
หาหมูหาหมู
ฮะ หึ
นี่พอตู่ของไงคุณน้ามันอยู่บนเขา มึงมาเบิ่ง
เฮ้ยตัวใหญ่ทำไหน
ไงอยู่ไงเติบอยู่
ว้าว
ไงกว่าที่ผ่านมากันแล้วกัน สวยๆนะคะในขาวงาม
จมน้ำเลยเนาะ
เอว มา
นับ
อู้ ผู้ใดผงพะนะ
เหนียวแตกแล้ว
มองอยู่ใจง่ายๆเลยคนนะ ตัวที่10จ้ะมือนี่10พอดีพองาม
เอาบ่มีหมูแล้วอยู่นี่
จังว่าหาหมูก่อน หาหมู
เอาดีๆเด้อแองหมูใหญ่เด้อข้างหน้า
เอาดิ อุ้ยผงเพิ่นมาเนาะ ผงบักไง ไงอยู่ไหม ตัวที่10ของเราว่ะ10ค่ะ
นั่นนี่กบซิ่ง ลายอำอายอยู่นี่
ไงวะ
นี่
โอ
บ่กล้าลูบแห้งอย่ามันตื่น
้ นี่ปลาจุ๋ยนี่ เราคือนอนแสบนอนนัวแท้ค่ะ บ่ายปันไดกับบ่ตื่นค่ะพี่น้องเอ้า นอนแสบคัก
ครับนั่น
ตัวที่11จ้ะ เหลือเฟืองกองเดียวที่บ่ได้เคลียร์ค่ะพี่น้องซ้ำนี้เลยมาเคลียร์เนาะบารุเคลียร์จนอ่อมบ่เห็น
เด้อ
เคลียร์ปุ๊บเห็นกระโดดปั๊บปุ่นนี่
สู
โอ้ งามๆเลย
งาม
นี่นะ ยังเหลืองยังงามจ้ะ
ครับ
สันหลังยาวทั้ง ว้ายอุ้ยอีพ่อ
อย่าบ่ได้กิน
ว้าย ถุงมือกับว่าใส่บาทเลย งามเลยค่ะ ตัวที่12นะ หวานแท้ โอ้มือนี่ข้าพเจ้าพ่อหาหกคุณเนี่ย
เด้อ <laughs> ข้าพเจ้า
<laughs> ตัวที่12ของเฮาค่ะ ฮะ ตัวเดียวนี่ละเมื่อยละ เมื่อยลายเมื่อยลาย อ้าว12จ้า โอ้นักอดโตดเป็นโลกคนเด้อค่ะพี่น้อง อย่างมันเลยมาเนี่ย เมื่อยแล้วเนาะมื่อนี้เนาะเดี๋ยวก็สิพ่อทำอีกก็เด้อค่ะพี่น้องผลงานของสาวนิด ของแม่ของเอื่อยของไอ้รถ
ของรวม
อ่ะมาเบิ่ง เนี่ยฝรั่งบ่พอจ้าตูมือ
ของรวม
อ่ะเบิ่งข้างใน น่ะ เห็นบ่
เห็นบ่
นี่ค่ะได้ปลาข้อหน่อยมานำ3ตัวข้อหน่อยใหญ่เยิน ฮะ
บ่เป็นกบ
พอสมควร12ตัวโลไปเลยล่ะจ้ะ จะได้กะถ้าชอบถ้าใช่เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะให้ซันนี่น้ำเด้อใจสามพะลุยลุยทุกหมายเนาะค่ะมื้อนี้บ่ค่อยได้คุบปานใดเนาะบ่รู้เนาะ อันกบเพิ่นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
พอดี เอาหมอบมาเลยนี่
หมอบสนุลาบ <laughs> อาจจะได้ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมเด้อค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ซันนี่น้ำเด้อใจสามพะลุยลุยทุกหมายนะคะเจอกับพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละค่ะ อ้าว1212สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปลาสาม